I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรามาเป็นคอนเทนต์ iPhone 15 นะครับ วันนี้เราจะมานั่งดู วิดีโอนะครับเขาเรียกว่า Cinematic นะครับ ก็เป็นแนวแบบถ่ายเป็นวิดีโอเหมือนกับเล่าเรื่องนะครับ เป็นหนังอะไรประมาณนี้นะครับเขาเรียก Cinematic Mode นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมก็เปิด YouTube ช่องเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนอื่นนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นของต่างประเทศนะครับ ช่องนี้คุณ อาสฟูทามิม <laughs> ขอไปอ่านไม่ถูกเลยวะนะครับมาดูนะครับ ตัวนี้เป็น 15 Pro นะครับ เดี๋ยวมาดู 15 Pro ไปพร้อมๆกันว่าเทพขนาดไหนนะครับ ใครจองแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ จองได้ที่ไหนบ้างก็ในเว็บ Apple นะครับ แล้วก็เว็บเครือข่ายพันธมิตรเขาก็อย่างเช่น Shopee Lazada ก็มีนะครับ พวก Banana มีนะครับแล้วก็ Power Buy มี แล้วก็แบรนด์อื่นๆมีนะครับ ผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ ใครอยากจองก็กดลิงก์เข้าไปจองออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตนะครับที่เอาไว้รูดนะครับ 0% 10 เดือน หรือว่าเยอะกว่านั้นก็มีนะครับ ผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ ใครยังไม่มีบัตรสามารถกดลิงก์เข้าไปสมัครบัตรเครดิตได้เลยนะจ๊ะ โอเค มาดูกันเลยนะครับ เป็น 15 Pro ปุ๊บ โอ้โห นี่ครับ ค่อยๆเฟด อันนี้คือแบบถ่ายใกล้นะครับ ถ่ายใกล้ต้นไม้ แล้วก็เลนไกลหน่อย เลนอันนี้น่าจะปกติมั้ง โอ้โห มือนี่ต้องนิ่งมากนะครับ โอ้เขามีโดรนด้วยนะครับ อันโดรนนี่ แต่ช็อตที่ถ่ายตรงนี้น่าจะเป็น iPhone นะครับ ถ่ายตอนบังคับโดรนแล้วก็เป็น slow motion นะครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ อันนี้ fade กลับมา อันนี้โดรนครับ โดรนเราผ่านเลย อันนี้น่าจะโดรนครับ นี่โดรนแล้ว เนี่ย อันนี้ไม่ นี่เดินอย่างนี้เหมือนโดรนนะเนี่ย อันนี้มันโดรนนี่หว่า ช่วงแรกน่าจะเป็นแค่นี่ครับ iPhone อันหลังแม่งโดนหมดแล้วนะครับ บอเอานะครับ แต่ชอบช็อตนี้มากเลยอะ สวยเนาะ สวยเนาะ ไปดูอีกคนอื่นแล้วกันนะครับ อันนี้เลยคุณ The MS Tech นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อันนี้ก็จะเป็นแบบ เดินเข้าไป แล้วก็เดินออก เมื่อกี้เดินเข้า อันนี้เดินออกนะครับ เดินออก นะเดินออก แล้วก็มีสโลว์นะครับ อันนี้ถ่ายข้างบน ก็หมุนนะเดินหมุนนิดนึง อันนี้ก็หมุนนะครับ เอาไปใกล้ต้นไม้แล้วก็หมุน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  แล้วก็สโลว์นิดนึงนะครับ อันนี้เดินออก นี่แล้วนี่เหมือนจะซูมและซูมฟืบ อันนี้เดินตามน้อง ขออนุญาต นี่ก็เฟดลงมาครับไม่ใช่เฟดดิ ถ่ายจากข้างบนแล้วก็ค่อยๆแพนลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้แพนไปทางไหนเนี่ยด้านข้างอันนี้เหมือนเดินไปทางซ้ายเด็กเด็กเด็กเดินตามเด็ก นี่ครับ หมุนซ้ายเพื่อนๆเวลาถ่ายก็แบบ ซ้ายที ขวาทีอย่างเงี้ยครับหมุนซ้ายหมุนขวา ดึงมาให้ตรงนี้มันชัด นะครับถ่ายด้านบนนะฮะ เห็นไหม อย่างเทพ subscribe เขาด้วยนะครับนี่โอเค ต่อมานะครับต่อมา อันนี้ดูแล้วต่อไปคุณไอมาโครนะครับคุณไอมาโครเดี๋ยวขออนุญาต กลับไปตอนต้นๆหน่อย แกเน้นถ่ายวิวอันนี้ ถ่ายโขดหินอันนี้เดินเร็วไปหน่อย จากล่างขึ้นบนนะครับ จากล่างขึ้นบน แล้วก็บนลงมาข้างล่างนะครับอันนี้ลายตานิดนึงครับต้องแบบดึงช้าๆหน่อย อันนี้หมุนซ้าย นี่ครับ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ ถ้าถ่ายกับต้นไม้มันน่าจะประมาณนี้แหละครับ ใช้พระอาทิตย์ช่วยนะครับให้แบบแสงมันส่องเข้ามาเนี่ย อันนี้ก็ใช้เทคนิคแบบอันนี้เดินแล้วเดิน อันนี้น่าจะมีขาตั้งกล้องนะเวลาถ่ายด้านล่างนะครับ ล่างขึ้นบนเห็นไหม อันนี้เป็นเนี่ยก็จะเทคนิคแบบ ล่างขึ้นบนบนลงล่างแล้วก็หมุนซ้ายทีหมุนขวาทีนะครับ ดึงจากใบเล็กเนี่ยถ่ายจากพื้นแล้วก็ค่อยไล่ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาจะเน้นวิวอันนี้ถ่ายคนละ ถ่ายคนก็ตั้งกล้องตรงๆนะแล้วก็ถ่ายคนตัดสลับ อันนี้เดินแต่พี่ก็ถ่ายเร็วไปหน่อยวะ ตาลายนะตาลายนิดนึงฮะ โอเคโอเคผ่านเลยผ่านเลย ต่อไปนี่กลางคืนบ้างนะครับกลางคืนบ้างคุณ JP นะครับอับบาฮัมใช่ไหม ดูนี่กลางคืนก็แสงมันดีขึ้นนะครับ เนี่ยมันต้องแบบช้าๆแบบนี้ครับล่างขึ้นบน เดินตามหลัง แล้วก็แผ่นซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย นะครับ อันนี้ซูมล่างขึ้นบนนี่ แล้วก็บนซูมโอ้โหเขาตัดเร็วผมพูดไม่ทันเลย นะครับดูดิฟืบอันนี้เป็น15 Pro นะครับ จริงๆ15 Pro ก็โอเคแล้วล่ะ เพราะว่าผมชอบใช้15 Pro เพราะว่า มันไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าตัวใหญ่กว่านั้นมันใส่กระเป๋าไม่ได้ครับผู้ชายเราชอบใส่กระเป๋ากางเกงเนาะ นะครับ ซูมนะครับ ถ่ายน้ำเวลาเพื่อนๆถ่ายก็ต้องเอาแบบหลายๆช็อตมาต่อกันอ่ะมันถึงจะเล่าเรื่องได้แบบ ได้ครบนะครับแต่ว่าช็อตนึงก็ไม่ต้องยาวนะครับเนี่ย ไม่กี่วิแล้วก็เปลี่ยนนะครับถ่ายบนถ่ายล่าง ถ่ายหมาเดินเห็นไหม ค่อยๆดึงขึ้นเดินตามแล้วก็ slow หน่อยนะครับ slow หน่อย ก็จะสวยๆแบบนี้ นี่ครับจบขอบคุณนะครับต่อไปคนสุดท้าย เป็น slow-mo นะครับของคุณ Tech Artist นะครับ นี่เป็นต้นไม้ อันนี้ถ่ายต้นไม้อะถ่ายจากมุมเราเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ ค่อยๆขยับอ่ะผมพูดไม่ถูกอ่ะ อันนี้หมุนนี่มันเวียนหัวซะแล้วอันนี้ช้าๆหน่อย บนลงล่าง อันนี้เดิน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 ไปข้างหน้านะครับเห็นไหม เดินไปข้างหน้า หมุนซ้ายหมุนขวา นี่เดินแล้วให้ต้นไม้มันบังอ่ะ <laughs> แล้วแต่เทคนิคนะครับ แล้วแต่เทคนิคมันไม่มีผิดมีถูกนะครับ แค่ทำมาแล้วคนชอบ นะครับแค่นั้นพออย่าไปคิดเยอะ ประมาณนี้ครับ วิดีโอเนี่ยตอนนี้เขายังไม่ค่อยได้เครื่องกันนะครับก็เลยรีวิวก็ยังน้อยอยู่เดี๋ยวรอ ให้เพื่อนๆเขาได้เครื่องกันก่อนนะครับฝรั่งอะถ่ายสวยนะครับ ส่วนคนไทยนี่ผม ไม่แตะดีกว่าครับไม่แตะดีกว่าทีนี้เดี๋ยวฝากช่องนิดนึงครับ นี่เลยใกล้จะ 100,000 แล้วเหลืออีกไม่กี่พันนะครับฝากช่วยกัน กดติดตามนะครับ กดสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับเพิ่งลงนะครับบัตรเครดิตผ่อน iPhone 15 ไปอันนี้ผมกดให้ดู ถ้าเพื่อนๆอยากจะผ่อน iPhone ใช่ปะนี่เลื่อนลงมานะครับอย่างตรงนี้ ก็จะมีบัตรที่ 0% นะครับตอนนี้มีกรุงศรี มีกรุงศรี First Choice กรุงศรี Platinum นะครับ TTB นะครับ UOB นะครับถ้าสั่งจองก็จะมีจองผ่านBanana นะครับ ผ่าน Apple Studio 7 นะครับแล้วก็ผ่าน Power Buy Online นะครับ แล้วก็ใน Shopee Lazada ก็มีให้ Pre-order ทั้ง Lazada ทั้ง Shopee เดี๋ยวผมกดให้ดูอย่าง ถ้าเป็น First Choice เพื่อนๆอยากจะสมัครก็กดเข้ามานะครับ เนี่ยกดเข้ามาแล้วก็จะมีข้อมูลนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนลงมาแล้วก็กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกรุงศรี Platinum หน้าตายังไง Platinum หน้าตาแบบนี้ ช้าไปอีกนะครับTTB ล่ะกดไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ UOB ล่ะกดไปก่อน กรุงศรีเป็นแบบนี้นะครับ กรุงศรีเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ TTB ก็เป็นแบบนี้นะครับ โอเค แต่เพื่อนๆต้องกดรับคุกกี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้รับเพราะว่าผมใช้ อีกโคมหนึ่งนะครับ ผมรับแค่โคมเดียวพอไปรับหลายอันไม่เอานะครับ อันนี้ UOB ครับก็กรอกข้อมูลส่งเรื่องไปเหมือนกันหมดกรอกข้อมูลส่งเรื่องไปเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วก็เดี๋ยวติดต่อกลับนะครับ แล้วก็พูดคุยกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเคโอเค แล้วก็ ถ้าเป็นจองจองอย่าง ของ Banana ล่ะเป็นยังไง เปิดเข้ามาก็จะประมาณนี้เพื่อนๆก็กดจองได้เลยนะครับ นี่ ก็มีโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มี Studio 7 นะครับ Power Buy แล้วก็ถ้าเป็น Lazada ล่ะ Lazada Lazada นี่ครับ มีหลายต่อเลยเห็นไหมครับ เพื่อนๆ เข้ามาอ่านข้อมูลได้เลยนะครับ เข้ามาอ่านข้อมูลได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ให้หมดแหละ Lazada Shopee ล่ะ Shopee ก็คล้ายๆกันหลายต่อเหมือนกันนะครับนี่ มีเก็บโค้ดด้วยนะครับ ถนัดแพลตฟอร์มไหนก็ จัดไปนะครับ ถ้าสมัครผ่านลิงก์ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ โอเค ตามนี้ละจ้า นะครับ iPhone 15 ใครจองแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ไปนะครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ